สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน โยนคนไกลไกลๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ผมเอาโคนออกมาก่อน นี่ครับ ไม่ใช่สิ มันลืมทุบ นี่ก็โยนขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับ เริ่มแรกเลยนี่สมมติมีโคนของคุณเนาะ โอเคคือ ถ้าคือจับแบบนี้ผมยังไม่สอนจับอย่างอื่นนะคือจับอย่างนี้นะครับ น้องๆจะทำท่าไหนก็ได้เลยแต่ถ้าน้องๆก็ถ้าน้องๆอยากทำนี้น้องก็ต้องเอาหน้าลงพื้น แล้วน้องก็ต้องหันขึ้นฟ้าเร็วๆเช่นแบบนี้นะ น้องๆเหวี่ยงไปทางเนี้ยถ้าน้องๆคลิกขวามันจะไปไม่ไกลนะ มันจะไปไม่ไกล แต่ถ้าน้องๆเล่นในคอมแต่คลิกซ้ายมันจะไปไกลไหม ไล่มา โอ้ยลงคลิปอยู่ดีๆ นะก็คือตอบ ถ้าจับขานะแล้วก็เวียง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 อย่างนี้ น้องๆก็ทำอย่างนี้นะปุ้มแล้วก็คลิกซ้ายมันจะไปไกล ไม่มีอะไรทำ โอเค ก็คือทำเงี้ยจับตรงขานะ ตอนผมเพิ่ง ให้เพื่อนสอนมา ไม่รู้มีคนสอนหรือยังเนี่ยก็ทำเงี้ยมันก็จะไปไกลแล้ว แต่ผมไม่ได้เอาขึ้นนะเอาหน้าขึ้นฟ้าถ้าเอาหน้าขึ้นฟ้ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะล้มปุ๊บ ก็จะขึ้นฟ้าไปด้วยแล้วมันก็จะปลิวไกลไปด้วย เดี๋ยวผมทดลองกับคนคนหนึ่งแล้วกันอ่ะอันนี้ตึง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  แบบนี้ปึ้ง มันก็ไปไกลแล้ว ไม่ได้อยากจบคลิปสั้นๆนะ แต่มันเพิ่งคิดว่าจะสอนตอนนี้ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอา โอเคแป๊บหนึ่ง โอเค ไม่เห็นไม่มีกรอบสีเหลืองก็นึกว่าไม่ได้อัดกดผิดนึกว่ากดผิด โอ้ย เราเจอคนรังแกกันครับพอเจอคนรังแกก็อย่างนี้ครับ นี่เอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้แหละ เนี่ยแล้วจริงๆก็ทุบก่อนนะไม่งั้นมันจะบักบินอย่างนั้นแหละมันจะไปไม่ไกล โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่สนใจผมหรอกครับ ทุบก็อ่ะ ก็ไม้ทีเดียวร่วง ใส่ได้นะ
ลองใส่ดิ เอาเสื้อมาได้เอาไปซักเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อ
ไปบ้านยายเหรอ
เออออกไปไหว้นี่ไง อยู่ตรงนี้แหละตรงนี้ลองใส่เดี๋ยวแค่ เอาเสื้อมา
โอเคก็มาเรื่องลือ โอเค แล้วผมจะมาสอนซื้อ โคนนะครับน้องๆ คือน้องๆอ่ะเริ่มแรกน้องๆเปิดมามันจะอยู่หน้านี้นะ นี่ ให้น้องๆกดไปที่รูปพลุตรงนี้นะ น้องๆจะเห็นโคนตรงนี้เพราะซื้อไปแล้ว แล้วมันก็จะมาตรงนี้ ซึ่งน้องๆซื้อโคนได้เลยในราคาโอ้750ตอนแรกนะผมจะซื้ออันนี้แต่มันซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ มันหมดอายุไปตั้ง233วันแล้ว เอา มันกวนผมเลือก มันหยิบผมได้ไงอะ ผมงง แต่มันก็โยนกากอยู่ดีอะทำไมมันโยนไม่ จริงๆคือมันโยนไกลมากแต่ ทำไมมันโยนกาก คือโยนกากมากคือถ้าเก่งจริงอะ ผมไม่ค่อยเก่งแต่ผมรู้วิธีทำ มันต้องแบบเคลี้ยงแรงมาก ผมก็ไม่รู้มันจะทำให้มันแรงกว่านี้ยังไงอะดีนะ นี่นะผมทำเป็นแค่นี้ปึ้งปึ้ง นี่ทำอย่างนี้ แล้วผมสอนอีกท่าหนึ่งมานี่ท่านี้แต่เพื่อนผมมันขึ้นสูงกว่านี้แล้วเพื่อนผมมันหันหน้าขึ้นฟ้าปึ้งปึ้งปึ้ง เอาใหม่ What ว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่านะ ทุบทุบทุบแล้วก็อุ้ง เคลี้ยงไปไกลไหมล่ะ ผมไม่รู้นะนี่ซื้อมาจากไหนผมไปละ อุ้ยมีคนป่วนกันน้องน้องมีคนป่วนกันผมควรช่วยเขาไหม ควรสิ โอ้ยเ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 อ้ยสิ เอ้ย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 สิปู เอ้ยยายายามันจับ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  ไปไกลๆดิ โอเคผมจับมันโยนไปละไอ้ไก่หน้า โอ้โหโยนทีเดียววันนี้แก้ว ตายเรียบ เป็น ผมไม่ต้องสอนหรอกมั้งว่าจะเอาเงินยังไง ก็แค่มาตรงตู้นี้ก็ ใช่ เอ้ยเดี๋ยวลืมสอนเล่น <laughs> สำหรับในโทรศัพท์ โอเคสำหรับโทรศัพท์แต่ว่านี่คือโคนของคุณ จับไปที่ขาหรือตรงไหนก็ได้แต่เพื่อนผมสอนที่ขาแล้วก็เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา แล้วก็ทำอย่างนี้ แบบนี้แล้วคุณก็และตอนโยนให้มันไกลใช่ไหม ก็ต้องกดจิ้มที่หน้าจออีกทีเป็นการแบบเลิกจับหรือเคลี้ยง ก็จะไปไกลแล้ว บอกเลยเพื่อนผมก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ ขโมยของดีกว่า <laughs> กดเพลงอะไรดี โอ้โห ผมก็เพลงดีกว่านี้นะ โอเคไปละ อย่างน้อยก็มีเพลงเล้าใจ เป็นการเดินทางที่มีเพลงเล้าใจอยู่ตลอด โอ้ผมขโมยบ้านเขาดีกว่า ไม่ได้ขโมยบ้านเขามาหลายวันไม่ถึงวันน่ะ เมื่อวานผมก็ไปขโมยมา สนุกมาก เดี๋ยวผมต้องขึ้นฟ้าผมต้องขึ้นฟ้าผมขึ้นแล้ว ผมไม่รู้หรอกด้านนอกเป็นยังไงผมไม่สน แต่ตอนนี้ผมต้องการโอ้โห ระเบิดไอเคไฟได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้ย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 เจ็บลง เฮ้ยบ้าน ผมอยากเอาบ้านไปแอบอะเอาบ้านไปแอบ โอเค ถึงเวลาออกเดินทาง เออ นั่นไม่ใช่แอบแหละเอา ลงมาเอา ลงมาแล้วจะไปไกลเพื่อ ว่าผมใช้แพดีกว่าแพอะไรบินได้ แพนกไงเพราะนกมันบินได้ เดี๋ยวนะเอ้า เฮ้ย ทำไมมันต้องมีบอก รถไฟผมต้องการขึ้นรถไฟรถไฟ เอารถไฟเอา รถไฟอยู่ไหนรถไฟ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดขวางรถไฟ เฮ้ยเดี๋ยวต้มน้ำชาไปกินเลยดีกว่า <laughs> อุ้ยอุ้ยตัวเองร้อน ตัวเองร้อนเองมาแล้ว เอาไงดีอะ เอฟเพื่อนั่ง นี่รถไฟเหาะ เฮ้ย ไอ้บอกเลยนะเหมาะกับทางลงมาก ไม่ต้องเดินลงเนาะไม่ต้องเดินลง แต่ผมมีอย่างหนึ่งมันเป็นแบบ แพที่สามารถเลื่อนได้และโคตรเร็ว ไอ้ลูก ไอ้ลูกเฮ้ย อะไรเอ้า ลงไป มันต้องเสกโต๊ะนะครับเสกโต๊ะไม่ใช่มานั่งโต๊ะเลยนะ นี่หันอย่างนี้นะเพื่อนผมก็ทำเนี้ยแล้วก็ทำนี้เอานะย่อแล้วก็เข็น ย่อเข็นย่อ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 เข็น แล้วก็ย่อแล้วก็ปล่อยมันไป แต่มันไปเร็วว่าโอ้ เป็นไงล่ะครับเร็วไหมล่ะครับ แต่ผมว่าผมชอบอันเนี้ยแบบเนี้ยท่าเนี้ย เนี่ยอยู่ไหนแล้วอะ มันจะมีใครมาเข้าหลังผมไหมอะ <laughs> อย่า จะไปไหนไม่บอกเลย โอ้เร็วดีนะเร็วดีนะโอ้ เหมือนสเก็ตบอร์ดแล้วอะเริ่มเหมือนสเก็ตบอร์ด โอเคครับกลับมาแล้ว ผมต้องการใช้นี้เพื่อ โปรโมทโพลิชิโน วันนี้ผมจะมาสอนบุกเกาะ แต่คราวนี้ผมขอขึ้นมา กระโดดยองยองก่อน เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวแล้วว่ะ ผมกลัวผมโดนอ่ะ เดี๋ยวนะจะช่วยโอ้โหไม่ได้ ก็มันติดแล้วเอ้า อ๋ออยู่นี่ครับน้องๆผมต้องใช้เก้าอี้นี่เพื่อกระโดดขึ้น ไอ้เพื่อน เดี๋ยวผมจะโยนในคนกาบึ้มก่อนเลยเพราะมันมีของเติมเนี่ยนี่มันเป็นของเติมนะผมรู้ เฮ้ย ปะกลัมน้ำซา เอา ไปกินน้ำตีอูสิบยูน ไปกินน้ำปูดูสิบยูน เอาเฮ้ย ผมใช้อันนี้ขึ้นได้ผมใช้อันนี้ขึ้นได้อ่ะโอ้ย โอ้ย ไม่ได้ ขอบคุณเพื่อนไม่ต้อง โยนมันทิ้งแบบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยนเพื่อโยนเพื่อ ไปเลย โอ้โห ทำไมเกาะมันร่วงเหมือนแมวเลยอะ ทำไมเกาะมันร่วงเหมือนอะไรเลยอะ เดี๋ยวนะมันแปลกแล้วนะ ผมชักว่ามันเริ่มแปลก มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง นี่เอา นี่ไงเฮนโด แพนโด หัวจังหวะนี้ ผมปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ผมกลัวแล้ว ผมไม่รู้ผมจะเอาไงแล้วเฮ้ย ก็ใส่ขึ้น น้องๆผมควรทำอะไรดีผมควรทำอะไรดี วิ่ง ไม่ ผมมีของเติม แต่ผมเป็นสายฟรีผมก็เลยไม่มีของเติม ผมไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะโอ้ยผมไม่รู้จะทำอะไรดี โอเค จบคลิป แค่นี้ไหมดีไหม เดี๋ยวนะ มาลองหยุดกัน หยุดแล้วมันก็ต้องหยุดหมุน หยุด หยุด โอเคมันหยุดหมุน ก็ทำให้มันหมุนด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 ุน ดุนดุน หยุดหมุน แล้วเราจะกลับตัว กลับตัว ตัวเป็นไงล่ะ วิ่ง ว้าวบังคับ สเก็ตบอร์ดผม ซื้อสเก็ตบอร์ดทำไมสเก็ตบอร์ดผมมันเป็นอย่างนั้น ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมให้มีแม่ เอาไว้สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดผมสเก็ตบอร์ดสีขาว่ะสเก็ตบอร์ดสีขานี่คือไม่เอาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวว้าย เกือบมูดเปิดเอา ควรทำไงดีกับเจ้าเสานี่ เล่นบาสเล่นบาสเพื่อนเล่นบาสเล่นบาสผมไปซื้อบาสแป๊บ บาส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 นี่คือผมซื้อบาสแล้วผมที่ลูกบอลบาส บาสผมได้เล่นบาสปู yes เข้าแล้ว นี่มันคลิปสอนหรือมันคลิปเล่นบาสเนี่ยอู้ เหมือนเล่นโอเล่บาสเลยโอเล่บาส เฮ้ยของเราเจ้าเด็กไม่ดี อู้ yes เงี้ยวมาขึ้นมา อ่ะเป็นบาสต่อ ว้ายอ่ะถ้าผมโยนตอนนั้นนี่คือ ไม่รู้เลยไม่เล่นแล้ว ผมมีหิมะ ซึ่ง ตามที่ผมสอนน้องๆเฮ้ยมันไปไม่ไกลแล้วมันก็จะปลิวกลับมาที่เดิม โอเคผมจะไปลองกับคนจริงๆบ้าเอ้า จะไม่ว่ามันทำไม ไปอีก ไกล โหโยนกาก โยนกากสุดๆเด้อ เอ้ามันก็กากเหมือนกันนี่นะ ถ้ามันคลิกขวาแล้วมันหยิบบาสได้แล้วปุ่มโยนมันได้นี่คือมันถือว่าเทพนะ แต่คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้มันแทบโยนไม่เข้าเลย ผมไม่เห็นเขาโยนเข้าที่ซ้ำไปผมโยนเข้าไปตั้ง2-3 ครั้งแล้วมั้ง นี่คือวิธีทำให้ผมชนะนะครับ ดูเลยนะครับปู เป็นไงครับชนะหนึ่งรอบ โอ้โห โหโยนกาก แต่ผมเคลี้ยงเก่ง โหโยนกาก นี่มันต้องอยู่ตรงนี้นะน้องและน้องน้องน้องก็ยืดนะน้อง เนี่ยก็แค่ยืดยืดไปแล้วก็โยนไปก็เข้าเลยเนี่ย easy Subscribers subscriber นี่เอ๊ะอย่างนี้น้องมันต้องทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะครับ เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ ผมไม่ได้หมายถึงน้องๆนะผมหมายถึงในคนเมื่อกี้ เป็นไงอ่ะเข้า ทำไมเขาช่างโยนกากขนาดนี้ <laughs> เข้าไปก็โคตรไกลอ่ะเป็นไงครับผมลองผมบอกแล้วผมจะ ลอกกับ คนจริงๆคนจริงๆคนจริงๆบัดดี บัดบัดดีสิพัดพัด ไปเจ้าหมี teddy bear ไปละ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย